เชื่อข้าวเหนียวเธอเจ้าค่ะ
อืม
ก็ขึ้นมาไว้ตรงนี้
โอ้ยน้องเคย
สบายดีค่ะพี่น้องทุกคนด้วยจ้ามากินข้าวด้วยกันค่ะ
แจวแจมเลยพี่น้อง
กิน <laughs> ต้มไก่ เงียบไปพูดหน่อยได้ไหมเราจะได้ออกกล้องกันสองคน สองคนออกกล้องจ้ะ สองคนไม่ยอมออกกล้อง
เบิ่งเด้อ
แบ่งกัน
ขมบ่ กินกับเบิ้งว่ามันบีมันคมๆอ่ะ
กินไป
เบิ้งเคยเป็นบีก็จะกินมัน
กินไก่ได้สองคน
กินมันบีเหรอก็แม่มันบีง่วยหรอก บีง่วยใครก็บี
ได้คม ผมคอย
บอกเราจะมากินบีขมใช่ไหม ดูซุปหน่อไม้จ้ะพี่น้อง
นี่ชุบ ไม่ จับๆนะ
แซ่บมากเลยจ้ะพี่น้อง ซุปหน่อไม้ กินกันนี่ ตอนน้อย ญาติเก็บตอนน้อยมักกินใช่ไหม บ้านเราเต็กโมมีหมากกินแต่ใบ มันจะบ่เหลือบ้านเราเนาะ
เอาขาว่ะมา
จิกให้เบิ้ลนะจิกไปเปิ้ลรถ
เอาตีมันนะเพาะ
กินไก่เป็นโตจ้ะพี่น้องวันนี้
ตีมันให้เพาะ เรากินขามันเจ้า
แต่สาวลาวบ่ปานใดสาวลาวมากินซุปหน่อไม้ กินกลางธรรมชาติเลยแหละ ตามเคย ต่อไปนี้อาจจะแบบถ้าได้กินข้าวอาจจะมากินตรงนี้แหละ วันนี้บ่ค่อยมียุงปานใด
ลมมันอากาศดีนะ ระยองลมดีไหมเนาะสองมื้อเลย อากาศดีช่วงนี้นะ สมัยฝนตก คือแบบ บ้านเฮาบ่ตกวันนี้ว่า
เจียวจังว่าช่วยบรมเทิมเลยจ้ะ แซ่บแล้วต้มไก่มันต้องใส่ไก่โบแก ต้มแป๊บเดียว ชั่วโมงนึงก็ได้มั้ง
เลือกเอาในตลาด เลือกตัวน้อยตัวใหญ่ไก่เลือกไก่เท่า เบิ่งเขาคั่วแล้วก็เบิ่งตัวใดมันน้อยเออนั่นแหละไก่น้อยไก่หนุ่ม
จ้าจ้า เลือกดูดุได้จ้ะเด้อ แม่บ้านเลือกบุกเลย ให้พ่อบ้านเลือกดุดุเด้อ อาทิตย์ละโตเด้อ แซ่บ แซ่บเวอร์พี่น้อง มาเด้อ กินข้าวนำกัน กินกันสี่คนออกกล้องสองคน เจ้ากระดาษเช็ดชูครับบ่ เอากระดาษเช็ดชูมานำ อากาศดีดีพี่น้องเอ้ย บ้านเราเอิ้นผักสไลด์ งัวควายก็กินคนก็กิน ยัดแค่ประทาน ฉีกคุณชายฉีกเนาะ
มาทำ
มาฉีกเนาะ
มาทำแห้งแล้งแล้วมันยังบ่แม่
กระโดดกระเด็นกระดอน อ่ะจะกินนะกระดูก <laughs> ใช้หมดได้พอเลย ต้มไก่ใส่ใบมะเขียบจะใช้ระใบมะเขียบ
อืม
นี่ ลองเบิ่งด้วยจ้ะพี่น้องแซ่บแซ่บมันนัว
ตีห้าลูกกองสั้นลูกนมพัด ไก่มาพี่น้อง
คุยเอาคุยเอาเลิกแจวเลิกบ่ห่วง เปรี้ยวบ่หมด ระวังขยับบ่อยป่ะลูก ฉีกให้เพิ่นนะหมดเลย
เมื่อไหร่
มันบ่เดียวเครื่องเก่า
ให้ลูกผ่ามัน มาได้แค่นั้นนะเจ้าไปเนาะ <laughs> ยอ วันหน้าจะเลือกตัวใหญ่ให้เนาะ เอาตัวน้อยบ่พอกินเนาะ
ไปซื้อไก่พอได้ ไก่อยู่บนนอน ไปว่ามัน ถ้าซื้อเป็นโตมันคือ
คานถอนขนนี่แหละ
เจ้านายสิบ่งงว่าไปใส่เบิดเด็กน้อยอยู่เนี่ย เงียบหายไปไหนวะ ขึ้นเทิง บ่ ถ้าขึ้นเทิงคนจะที่เองแล้ว ถ้าเปิดหน้าต่าง เปล่า พูดถึงว่าหน้าต่างไอ้ห้องน้ำไม่ใช่ แซ่บพี่น้องเอ้ย น้ำมัน
ใส่กระต้มใส่ชามนะ ใส่ข้าวสารลงไปให้แซ่บมันนี่
ใส่แล้วเนี่ย
มา นัวอยู่นะ ยังบ่ใส่
ใส่แล้ว
จักเป็นหัวข่ามัน
จักบ่โดนมั้ง มันอยู่ในหม้อ
สาบเลือกขุดข่าอ่อนมาใส่
คุยเอา คุยเอาเด้อ ซุปหน่อไม้เดี๋ยวบ่เบิด
ยุงตัวใหญ่ใช่ปะ
ยุงเริ่มบุกแล้วบ่ เริ่มเงียบแล้วเนี่ย ยุง
อิ่มแล้วก็ ลาพี่น้องกันไปนะ กินจนอิ่มยังเห็นหัวข่าเนาะ อิ่มบ่ครับลูก
เผ็ด แล้วก็ร้อนๆ สำหรับมื้อนี้ก็ลาพี่ลาน้องไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อ อิ่มแล้วจ้ะพี่น้อง
ไปเด้อสบายดีพ่อแม่พี่น้อง
สบายดีจ้า